เอ้ยวันนี้56โอเคนะภาพวอลเดี๋ยวผมไปเช็คที่หลังนะครับที่ไหนก็เช็คส่งมานะเพราะว่าจริงๆเรามี74ที่ผมนับก่อนเข้าวอลนะครับ ที่เหลือที่ไม่แจ้งผมตัดนะวอลต่อไปอาจจะตัดชื่อออกนะครับแจ้งไว้ก่อน ก็ถือว่าเยอะกว่าวอลก่อนนิดนึง ถือว่ายังฟังกันอยู่
ขอให้ดี
ยังไม่ส่งตีนะกูไม่ได้20
ลุย
เข้าเชิญครับ
ตอนหนึ่ง
ภาพมานะเหมือนจะยังไม่ครบนะที่ผมดูอ่ะเดี๋ยวผมไปได้เช็คอีกนึง เชิญจ้า
เฮ้ยทำไมสีแดงเต็มเลยอ่ะ
มอน
ครับ
เฮ้ย
มีคน
ไฮด้าเต็มเลย
เฮ้ยมัน
ไฮด้าเหรอ
ไแนว
มึงเข้าผิดแนวใช่ไหม
30นะพี่
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ผิดแนวยัง
แล้วหนึ่ง
แนวเดิมอยู่
โยนเกมหนึ่งคน เวรกรรมแล้วมาไฮด้า มาเอาบ้านนี้อ่ะเพราะเรา
วัดมาอาทิตย์แล้วอ่ะ
ไฮด้ามันพาพวกพี่น้อยมาบานเลยนะ
ไม่เป็นไรมันย้ายตามเราไม่ทันแล้วมันติดดินเลย
เอ้ยผมได้ตีแล้วผมแจ๊ะ ผมจะขวานแจ๊ะมันอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยเปอร์เซ็นต์ลดแล้ว ยังไม่ถึงห้องหินเลย
ฝานฝานซอยมันอยู่ซอย
เฮ้ยทำไม
ฝานซอยซอยอยู่
ใครว่า
ไฮด้าเล่นก่อนเนี่ย
บอกแล้วดูชื่อผม
พี่นะว่ะ
วิ่งไม่ถึงว่ะ
พี่นะโอ้โหพี่นะเอาค่าโซดาผมไปเลย
ผมบอกแล้วดูชื่อผมนะ
ผมรอนะผมรอนะส่งมาทางส่วนตัวนะฮะ ไม่บอกว่าอะไร
คุณไปไม่ทันหรอก คุณแบงค์
วิ่งแล้ว 20% เมื่อกี้วิ่งไม่ทันนะ
เฮ้ยคุณไปไง
ฮะอะไรนะ
ลูกอ่ะ มันไม่ทัน
กันบ้านครับเอ้ยแล้วผมออกทำไมวะเนี่ยลืมกันบ้านชั้นสองอย่าลืมกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตีพรหนึ่งเล่นกันแล้ว
เฮ้ยใจเย็น ไม่ต้อง อย่าทำเช่นนั้น
อยากได้20 บาทอ่ะ แต่มันมีไอพรสามนะที่หน้าบอสแนวนี้ ที่อยู่บ้าน
เอ้บอกทำไมจุดสีแดง
ที่ไหนยังไม่ส่งข้อมูลมาบ้าง
ตี12
1 2เดี๋ยวรอตี3ตี4 5 6 7 8ตี9
ใครเข้าหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวนะใครวางอาหารที่กินไว้ข้างนอกแล้วไม่กินเนี่ย
ไม่หิวไงอิ่ม
<laughs> มีคนวางอาหารเลย โอมลูกโอมมาอยู่ชั้นหนึ่งมาตัดกันตายมัน
เนี่ยพี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย
สามมาแล้ว
โชว์ปีกมีแขกขอใส่หน่อยดิ ปีกที่ทำมาแสนแพงที่ฝากสมุดอะ
ทำไมมี ที่เราไอ้กิวเราอยู่หน้าบ้านเต็มเลยหน้าบ้านแบบหน้าข้างหน้าเลยนะยังไม่เข้าบ้านอ่ะ
เฝ้าบ้านพี่เขาเฝ้าบ้าน
AFK แล้ว
AFK ไปไหน
เขาเฝ้าบ้านพี่ใส่ความเขาแล้ว
เฮ้ย ดิส 34
ไอ้เนี่ยเกิดมาเนี่ย
เออโอเคอยู่เนี่ยถ้าวันวอลเราเข้าดิสประมาณเนี้ยประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนมาวอลอ่ะมันจะคุมเกมได้เว้ยไม่งั้นมันคุมไม่ได้มันมั่ว
อะไรเนี่ยทะเลทับบี้
ประมาณเนี้ยเดี๋ยวว่าที่ถ้าได้ WOC จะได้คุมได้ว่าจะไปจุดไหนอะไรไงเมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีกตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละกำลังสวยเลยกำลังดี กำลังคุยกันได้คุมมันได้ ใครอยู่ที่ทำงานเดียวกันก็เข้าคนเดียวก็ได้นะ
เหลือมาจากไหนวะทะเลทับบี้
ฟังผ่านเพื่อนได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแจ้งกันไว้ก่อน
แอครับ
แอมาเช็คชื่อนั่นแหละเขาไม่ค่อย
ต้องกังวลไม่เข้า ต้องกังวล
ไม่เท่ไม่เท่ขี่หมาเท่วะเนี่ย คุณมีไหมหมาตัวเนี้ยคุณมีไหม
มี
เนี่ยต้องขี่ เสือนี่เสือหุ่นยนต์นี่ ก็ใส่ใจ
นี่ไงทำไมผมจะไม่มี
ไปไหนต่อกันบ้านครับ
กันก่อน เหมือนแนวนี้ไม่ค่อยเดือดนะที่ผมดูใช่ไหมค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เหมือนเขาย้ายแนวกันผมเช็คตะกี้เนี้ย ย้ายแนวกันเพียบเลย
คุณดูด้วยชื่อใครคุมบอสอะคุณดูด้วย
ใครวะ กดผิดใครวะ MVP
ไหนอะ ก็มีแค่
ตัวพี่โอ้โหดูด้วยดูด้วย
มีแค่
ตัวเดียวเห็นอยู่ตัวเดียว
มีแค่มือเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยสองตัว
ผมเหลือคนเดียวนะลูกทีมผมหายหมดแล้วเนี่ย
มีอยู่3ตัว ไข่ป่าวะเนี่ย
ไม่ต่างกันอยู่เนี่ย
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ดูในรายชื่อตี้โอ้โห5 คนเลย
อันนั้นเพื่อนผมนะซื้อน้ำเมกไอ้ตูเล่เพื่อนผมนะ
คือนามินี่ชื่อคุณ
ดูในรายชื่อ
ไอ้พลอยนี่ไม่ต้องไปอ่านไอ้พลอยนี่มันเป็นบอท
มีคนมาเก็บแต้มหน้าบ้านเราอยู่ตี้หนึ่งวะ
เลยพี่น้ามาเลย ย้ายมา ไป
30มาเลยครับ30แนวผมตีเลย มันด่ามาด่ากลับเลยครับไม่ต้อง มันฟังเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ <laughs> ปีน้อย ไอ้ลุงโอมพ่นเขาหมดอะลุงอะ นี่เปล่าตัวเด็กพวกพี่หมอมาเปล่ามาเก็บ ตัวเด็กทั้งนั้น
Standby ชั้นสองนะครับชั้นสองตรงช่องตรง
โอ้
warp
เป็นเจ้าแนวอะไรเดดบอสไม่มีเลย
มันบอดพี่มันล่าทั้งวันทั้งคืนไอ้พลอยเนี่ย
แบงค์
ปล่อยอย่างอื่น
เป็นเจ้าแนวอะไรเดดบอสไม่มีชื่อเลย
ผมไม่เอาพี่
ผมก็
เอาตายโดนสเลมุดมาฆ่าชุบหน่อยชุบหน่อย
ทะเลมันมุดมาฆ่าเหรอ
สเลมันมุดมามุดมา พี่ เมย์ชุบพระผมหน่อย
ตัวไหนครับ SQ SQ เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
นะพี่ผม
เอาราชีกายอ่ะเอา
เอาตัวชนะมาใส่หน่อยแล้ว
ทำไมมันอยู่คนคิ้วพี่เข้ามามันก็ตายดิ
ลง skill ไปก่อนเด้อ ผมเช็คคนก่อน
มีสเลมีสเลมุดนะหาสเลกัน
อ้าว
ใครตายเนี่ยชุบ ตื่นมาตื่นมา
ที่สี่ไม่มีเพิ่มเนาะมีสี่คนตามนั้นเลยนะครับ
ซีซ่าโฟมซีซ่าโฟมเอาซุปโนมาไว้ อ๋อพี่นาเอาแอดมาเหรอ พี่นาตีหินเร็ว อยากตีบ้านไหนตีเลยบุ๊ ตื่นเต้นดิ
ช้าแบบบู
เอ๋พีซีคิวมีม้าไฟแล้วคุณมีไก่ไหมนะขี่ไก่ดิ
ไปดิไก่ย่าง
เนี่ยไก่อ่ะมีไหมไก่
มีต้องเปลี่ยนเป็นไนท์ก่อนเนี่ยเปลี่ยนพลาก่อน
เนี่ยคุณปักดาบได้ไหมเนี่ยปักดาบได้ไหมเนี่ย
ปักได้ปักได้ก็มีไนท์อ่ะ
เนี่ยบูก็อยู่ในดิส
ใครไปเก็บแต้มของเขา
โอเคตีห้าครบ ตีหก มีอัปเดตไหมอะหรือมีแค่นี้เลยเพราะว่าผมเช็คแล้วนะผมเริ่มเช็คแล้ว ผมจะเคลียร์ใหม่แค่อะไรถ้าไม่มาก็เคลียร์ออกแค่นี้เอง
นั้นอ่ะที่ออกทำงานพี่เลยพาพี่มาใส่
โอเคอ้าวผมเห็นแล้วอันนั้นผม mark ไว้แล้ว
ผมยังไม่ได้ส่งเลย
อ่ะคือถ้าลาผม mark สีเหลืองไว้แต่ถ้าไม่มาผมลาสีแดง <laughs> mark แดงแทน mark แดงแล้วเอาออกเพราะว่าไม่งั้นเวลาจัดตี้มัน
ใบแดง
ครับอยากให้มันแน่น
เนี่ยมันมี skill ไกลมาน่ะทะเลอ่ะมันมุดมาน่ะ อยู่ไหนเนี่ยขุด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  ไอ้ skill มันไกลขนาดนี้เลยเหรอ
อะไร
แล้ว
ตัวที่มันมา
แบงค์ชั้นไหนเนี่ยแบงค์
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
วันนี้ใครมาตีหินเนี่ยพี่
พี่นะ
พี่นา
พี่นาเหรอ
แรก
พี่นาซุปโนตีได้ด้วยเหรอ
พี่นะเอาแอดมา
ครับแอดครับ เอาแอดมาตี
ซอยยิกยิกเลยเมื่อกี้กะล้าแต่ล้าไม่ทัน
ซุปโดนเสียมันตีได้เลย
ผมเอาไนท์มาพี่เมื่อกี้
ช้าดิพี่อัพเอจีก็ตีเร็วอยู่แล้ว ไม่อัพเอจีก็ตีช้าดิ
โนบ้าอัพเอจีตัดต้น อัพมาเพิ่มมาตีหิน
ได้เอา move speed ไง
ถึงสองให้เราอ่ะ
เอจีมันเพิ่ม move speed เหรอเดี๋ยวไปอัพบ้างว่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ก็ไปช่วยอะไรหรอ
ผมอัพ116อ่ะ AG อ่ะ
เอาไปช่วยให้มันหลบหลีกมอนได้ก็ไม่กระตุกอ่ะ
เปล่า ผมอัพเพราะว่าไอ้นี่ใช้แหวนนี่เนี่ย แหวนเก้าอ่ะ
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนขี้
แหวนคลิ
โอเคอัปเดต
พี่ไม่ขาย
เช็คคนถูก
หนึ่งในใจมันเป็น damage ไง
วางดาบขายไม่ออกว่ะพี่เอ
ขายไม่ออกอยู่แล้ว
ดาว15เหรอ
เออ วางเล่นๆอ่ะไม่ออกอ่ะ4,600อ่ะ
ตกยาก
อัพอะไรแบงค์
ไม่
ไหนอะสิ
ไม่ขี้เหรอ
ออฟไม่ออฟตีใกล้10ป่ะ
ใกล้ห้า
โอ้ไม่ออก
แค่ห้าไม่ออกหรอก
ใกล้
วางไม่งั้นอ่ะออกมานี่ซวยเลยนะ
ใกล้ใกล้10
คิว
หน้าตาเป็นยังไงใกล้10
นี่คุณมีตั้งสองสามอันเลย เฮ้ยมีคนอื่นเข้ามานะไม่รู้มันจะเข้ามาแจ้บ้านไหมเนี่ย
ระวัง
ต้นจ้าง
ตามเนี่ยมั้งเขามาเอาแต้มเก็บแต้มกัน
ไม่มันออกมา safe zone เลยมัน
แต่มันตายอยู่หน้าบ้าน
ทีครับ5 นาที 35 วิ
ลูกโอไม่ฆ่าเลยเหรอลูกโอมายืนเฉยๆว่ะ
ไปแล้วแต้มมันน่าจะเต็ม
โอ้พี่ตัวเด็กสี่ตัวมันชุบอย่างเดียวแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้ว ยังไงไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เรียง
เต็มอะไรเต็มขึ้นเท่าไหร่อยู่เลย420 PCQ อะไรมาวอนนะฮะซุปหนอซุปไก่เหรอ
ซุปไก่สกัด
ไหนเปิดของดิเปิดของดิไปทำอะไรเพิ่มบ้างเนี่ย
ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
ใครที่พิมพ์หน้าโลก
พี่นารบกวนหน่อยครับพี่ในตี้มีกี่คนครับพี่แคปภาพส่งมาให้หน่อยเดี๋ยวจะเช็คคน
ครับเดี๋ยวยังไม่ได้ส่งแป๊บนึง
แคปไว้ก่อนก็ได้พี่หลังวอลให้ส่งมา
โอเคครับ
ครับผม น่าจะยุบหลายตี้ดูละ แดงเถือก
โอ้ของผมของพี่เหลืออยู่แค่3 คน
ผมเห็นแล้วมี3 คนหลายตี้ผมยุบหมดเดี๋ยววอหน้าจัดใหม่นะรอดูอีกทีนะครับ
คนไหนวะแบงค์ครับกด เป็นไงให้เห็นนะ
ไม่ต้องน้อยใจ
ที่ไม่เปิด
วอน่าจะต้องไม่มี3 คนอย่างน้อยตี้นึงต้องมี5 คน
อ๋อ
แต่ตอนนี้ทำตีไม่แรงนะทำคีเลทมา220
แบงค์เปิดละ กิเลส120
220 คีเลท120ไปตีใครเข้าพี่
เขาว่า ทำอะไรวะ
เนี่ยเขามีการเปลี่ยนการ์ดสดโล่ด้วยเว้ย พี่ยังไม่ได้เสื้อลม ยังไม่ได้เสื้อลมเหรอ เฮ้ยได้รองเท้าออฟสุดมาแล้วเว้ย ก็เนี่ยรองเท้าที่ผมบอกว่าไม่แรงที่พี่ใส่อยู่เนี่ย
ไม่แรงไม่แรง
ออฟแฝงไอเอ็นซี
เป็นเอาไอซีไม่แรงผมกำลังหาออฟรองเท้า
เบาของโมโม่
ไม่ใช่ถ้าเกิดระเบิดยังไงก็เบาอ่ะอยู่แล้ว
ที่จริงเนี่ยออฟปกติเป็น marine damage ใช่ไหมออฟแฝงเป็นเพนนะสวยเลยนะ
ใช่
แต่ออฟ
น่าจะทำเป็นเพนนะโหถ้าเป็นทำเป็นเพนนะโกงที่หายเลย
เฮ้ยพี่แต่ซุปใส่ซุปโนผมลองแล้วนะใส่อันนี้แรงกว่านะ ประดับอ่ะ ให้ดู เนี่ยหาออฟเพน 4.5
ไหนๆวันนี้มารวมกันเยอะแล้วเดี๋ยวผมแจ้งเกี่ยวกับวอลของกิวแล้วกันก็คือหลักๆเนี่ย วันพฤหัสเนี่ยตอนนี้ถ้าเราไม่ได้บุกหรือว่าไม่ได้หาบ้านใหม่อ่ะ ผมจะเน้นแค่ว่ากันนะกันเสร็จก็คือเดี๋ยวก็แยกย้ายเลยแล้วก็ขอความร่วมมือนะถ้ายังวิ่งในแนวนี้รบกวนไม่ตีหินบ้านอื่นนะครับเพราะถ้าบ้านหินแตกบ้านเปลี่ยนทันทีวุ่นวายแน่นอนเคยมีปรากฏการณ์นี้มาแล้วแล้วก็เวลาตีเปลี่ยนบ้านชื่อมันขึ้นนะเตือนก่อน
ไม่
อย่าทำ
เดี๋ยวทีแล้วอย่า40 40% แล้ว
พอกันเสร็จก็ไปเลยใครจะไปตีมอนไปแล้วก็ไปแต่ว่าอย่าไปตีหินนะครับ เพราะว่ามันจะวุ่นวายมาก
ร้อยถ้ามันตี 100% นะถ้าหิน 100%
จริงๆอยากให้เลี่ยงนะเพราะว่า 100% ก็เคยมีคนหวด3วิแตกมาแล้วนะไม่รู้เก่งจริง
อย่าย้ำสิอย่าย้ำสิ
มันก็มีมาแล้วนะพี่ ไม่ได้ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อไม่เอาเราไม่ซ้ำเติม
อย่าย้ำ
อย่าร้อนตัว
ไม่ทันถึงวันนั้น
เรารักทุกคนแหละเราพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันมีมาแล้ว
เฉย
เดี๋ยวจะบอกว่ามันเราเวอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย3วิแตกมีมาแล้วนะคิวเราทำมาแล้ว
อย่าย้ำสิ
จังหวะตีไปแล้วมันค้างพอดีวันนั้น
เก่งจะตายจังหวะแบบค้าง โทษพี่เครื่องค้างอะไรเงี้ยมันก็มีมาแล้วอะไรเงี้ย
วันนั้นตีปุ๊บอยู่ดีจังหวะมันค้างรู้สึกตัวทีเอ้าตีบ้านแตกกันแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
มีสองออกมั้ง
หนึ่งคนตี
บ้านแตกอ่ะ
คนอีก50คนชิบหายไปพร้อมกันนะฮะบอกเลย มันเกิดมาแล้วนะ
เนี่ยที่มีคนมาตีอ่ะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แล้วก็วันอาทิตย์ก็ขอแบบนี้นะครับวันอาทิตย์มันจะได้เล่นอะไรมากกว่านี้หน่อยนึง วันพฤหัสตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็หลักๆก็กันแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะเปลี่ยนบ้านไปตามสถานการณ์ที่ทำของก๊อตนะครับ
แรงโอ้อู้แน่แรงอยู่เพนบอสหลังๆอ่ะแรง
อะไรแบงค์
ถ้าสายระเบิดอ่ะเดทแคทอ่ะโอพีสุดแล้ว สำหรับระเบิดนะ
อ๋อรองเท้าเหรอหรืออะไร
แต่เดทแคทมันเสียมันไม่มีมูฟสปีดมันจะวิ่งช้าหน่อย
โอเคตี9มาแล้ว
คุณเอาเดทแคทมาลองอะไร แบงค์
รองเท้าโบราณเลย
เมื่อกี้ลอยไปตีหินบ้านคิวว่าง
แต่ผมเทสเดทแคทโมโม่ รองเท้า
ตีคิวบ้านว่าง
เดทแคทกับโมโม่แรงกว่านะ
โมโม่พี่ออฟอะไรอ่ะออฟเลือดเหรอ
ออฟอะไรมันไม่ใช่ ออฟตอนไอ้นี่เลยแบบว่า
โมโมออฟผงซักผ้า
งั้นโมโม่
นั่นมันโอโม่
ขาวเหรอ มุกอะไรไวพจน์
เต็มที่แล้วต้น
แล้วเอาก็โอโม่ไง
โมโม่มันออฟเลือด9 9ฝ่าเหมือนกัน 9% ฝ่าเหมือนกัน
มา
พอบอกโมโม่แล้วคิดถึงบุฟเฟ่อะไรกันที่
จบบอเดี๋ยวพี่แร่แบกไอ้แป้งใหม่รีเจนใครไปขอพี่แร่
เรียบร้อยครบนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคขอบคุณมากครับวันนี้แยกย้ายได้ครับ ใครจะไปตีมอนไปเก็บแต้มก็ลุย เราไม่โซนนะเพราะว่าโซนเนาะมันใช้ปัจจัยหลายอย่างตอนนี้ยังไม่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวหาคนเดี๋ยวอะไรก่อนเดี๋ยวว่า วันอาทิตย์เจอกันนะครับ WOC ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด เวลาเดิมนะครับจัดตี้ประมาณนี้แหละ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับ WOC จะเข้าตอน สองทุ่มห้าสิบแปด นะครับในบ้านกิว ใครไม่เคยเข้ายังไงเข้าดิสเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับวันนี้แยกย้ายได้ครับผม
WOC เข้าได้ถึง
ใครได้รางวัลอย่าลืมทักมานะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย
เสร็จแล้วกันบ้านเสร็จแล้วไม่มีละกันประมาณนี้ครับ
โอ้ครั้งแรกงงอยู่
คือถ้ากันจะแค่นี้ครับแต่ว่าถ้าวันไหนโซนก็จะมีอะไรมากกว่านี้
เข้ามาช้าไปนะ ถ้าเข้ามาเร็วกว่านี้
มีคนเล่นมาไปคอนสอง
22ไหม
ไม่รู้ไปดูคอนสองเลยกำลังไปตีไอ้นั่นมัน
แบงค์แต่ตี้ผมมาใช้พระหนึ่งนะแล้วก็ซุปโนแล้วก็เป็นซุปโนผ่าน
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยแหละแป้งใหม่เนี่ย
แป้งใหม่ดีเจนพี่นะก็แบกได้ซุปโนพี่นะ
ถามพี่นายยัง เราถาม
พี่นะเขาแบกอยู่
เอาดอกงั้นไป
เบฟหรือรีเจน เบฟหรือรีเจน
รีเจนพี่แบงค์บอกรีเจน
ชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะซุปโนแบกได้แต่ชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามไม่ไหวชั้นหนึ่งชั้นสองก็ได้
ไม่มีนะ
เฮ้ยก็งั้นก็โอเคอยู่นะ ถ้าแบกได้ชั้นหนึ่งชั้นสองก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมว่า
บ้านไหนนะที่
ถ้าเป็นนี่นะ ถ้าเป็นแต่ซุปโนนะใช้คำว่าแบกไม่ได้เลย มันไม่ไหว
ใครเหงาอยากคุยเปิดไมค์ได้นะครับไม่เป็นไรที่นี่
มันยากตอนตีหัวใจพี่
ชิวมากใครติดงานแยกย้ายได้เลยนะครับ
ไม่ได้หรอกนัก
ไอ้ไนท์มันตีหัวใจแรงใช่ไหมแต่ซุปโนอ่ะมันตีหัวใจช้า
ปั่นไอ้คิวมันคือดาว
ตีแล้วไอ้ไหนตี
ไหนมันตีเลยไงตีธรรมดา กับตีใช้ skill มันต่างกัน
อยู่ที่เอา30รอบ4 ทุ่มเชิญล่าบอสนะครับ
ไม่ล่า
ไม่ได้
โอเคไม่ล่าแล้วแกเอา
เมื่อคืนนี้ก็ล่าได้2-3 ตัวเลยนะ
มีบ้านไหน
กินแล้วแกล่าไปแล้ว
โอ้ย
สี่ทุ่มก็ล่าได้2ล่าได้2-3ตัวเลยนะ
ใครจะเก็บแต้มมอนก็ลูน่านะลูน่าว่างเพียบเลย
จบแล้วเหรอเพิ่งตื่นรอหลับเลย
เสียงงอแงแล้ว
อย่างเงี้ยคนเมียเยอะก็อย่างเงี้ย
ผมร้องได้2 ทุ่ม
คนเมียเยอะก็อย่างเงี้ย
นั่งรอจนหลับใช่ป่ะล่ะ
อืม
นั่งรอจนเผลอหลับ
มีคนแถวนี้มาด้วยเลย
ไปเดี๋ยว4 ทุ่มผมไปด้วย
ใครลงดันอะไรมาไหมเนี่ยอยาก
ตั้งตียังแป๊บ
เดี๋ยวผมตั้งตีแป๊บนึงเปิดแล้ว
อะไรแป๊บ
ตีผมก็ได้
แป๊บลงอะไร
มีใครลงดัน
ยังไม่ได้ลง
ไหม
ดันแป้งอ่ะลง
ออราเคิลพี่ออราเคิลนมอ่ะดันนมอ่ะดันนม นอมอ
ไอ้กะเพราเนี่ยมันไม่ไปวอลหรอวะมึงยังอยู่เนี่ยมันอยู่
ไอ้มันไปวอลได้สิมันก็ได้อยู่เนี่ยตลอด
เดี๋ยวเก็บแต้มรอ
ก็วิ่งเล่นแถวนี้เลย บางทีมันก็เอาตัวเด็กเข้าไปบ้านคิวมันแล้วก็เก็บแต้มให้ครบแล้วก็ออกมาให้เลย
ส่งเลขบัญชีไปแล้วนะ
เดี๋ยวรับบทแป๊บโอนไว
ส่งจริงเหรอ
เดี๋ยวรับบทแป๊บโอนไวแป๊บนึง
โอ้ยก้อน50 บาทเนาะ
ไวผมไวไม่ต้องกลัว
20 บาทมันกินอะไรไม่ค่อยได้
รับบทแป๊บโอนไวด้วย
แป๊บโอนไว
ไม่เงินไม่เยอะโอนไวอยู่แล้ว เดิมพันสูงไม่ได้นะกลัวคิวนี้ขวดกันเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยวแป๊บ
แน่นอนพี่แบบไม่เสีย
แป้งอยู่ไหมเนี่ย แป้งโตอยู่ไหมเนี่ย ส่วนลง
รอด
เราเข้า
SCB
ลงคอริดอร์
ไม่เป็นไร
ไปไม่ได้ เหลือเนี่ย
SCB เป็นบ่อย
ไม่ต้องโอนมาถึงแสนนะ
แค่ว่ากดผิดไป 2,000 นะ
เดี๋ยวก๊อปเลขก่อนขี้เกียจพิมพ์
พี่บอลแบกอะไร
มาเขาตีมา
พี่แหละก็หัวคิวมันเดย์ไม่แบกพี่เหรอแป้งเบฟอะไอ้แป้งใหม่อะ
ก็แบกแต่อาทิตย์นี้ลงกันเองลงเองผ่านก็ไม่ต้องไอ้นี่
ไหนตัวนั้นนี่แรงอยู่นะ
ไอ้เนี่ยกัปเหรอ อุ้ยมันนาทีนึงถึงหรือเปล่าผ่านละถึงป่ะ
แรง
แป๊บเดียว สับบอสแป๊บเดียวแต่ตายเลย
ออฟแม่งออฟปีศาจทั้งนั้นไอ้พวกนั้นนะแม่งออฟแต่ละออฟ หามาจากไหนวะ
เหรียญแมว เหรียญแมวอันนึงมันหมด
หามาจากกสิกรใช่ไหม ออฟอะออฟนี่หามาจากกสิกรใช่ไหม
มันหมดเหรียญแมวมันเท่าไหร่วะ ต่ออันหนึ่ง
เหรียญแมวอะไรรับนอกมาดิที INC 4อย่างเงี้ย
วิถีคนรวยวิถีคนรวย
พี่ไปดูออฟดิบางทีแม่ง INC 3.5 ขึ้นนะยังติดชี้ damage มาอีกตั้งแต่อย่างเงี้ย หาจากไหนกันวะ
ออฟเขาอะ ใกล้10อีกที่4.0อ่ะ
จบ
ผมวันนั้นผมตัวเด็กผมออฟ 500
โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะ
ไม่หาอะไรเลย
แล้วส่องโอ้โหเหี้ยแบงออฟได้ไงวะ
เราลงเลยไหมพี่เอหรือว่าจะมีใครไปด้วยเปล่า
ลง
แล้วแต่ชวนค่ะชวนในกิวเลย
เดี๋ยวถามในกิว
ก๊อตล่ะก๊อตกับพิวล่ะ
เดี๋ยวถามสองคนนั้นก่อน
เออ
ถามคนตอน
สีไพมาในนี่ยัง
เฮ้ยพอตุ๊กพร
สีไฟลงหมดแล้วค้างแค่แป้งเก่า
ไหนแม่มันไม่ผ่านนะวันนั้นอ่ะ
ใช่ไหมง่ายๆนะ
ยากเลยพี่
แม่วันนั้นมันจังหวะมันหลายอย่างด้วย
หาใครอ่ะ
พร
อันนี้เดี๋ยวตัวไปช่วย
เดี๋ยวก่อนเข้ามาตัวพิวลงแล้วใช่ไหมครับพี่แบงค์งั้นเดี๋ยวเรียกคนในกิว
ถ้าไม่ผ่านบอกไปช่วย
ไอ้เหี้ย
ข้าวหลอดออฟเฮาต้องเอาพวก PPS
เราจะล่าในแม่งทำ
นี่เอาให้ตัวพระยืนชนอ่ะให้ก็ยังยืนหิวมันก็ตีมันได้ยืนหิว
ไอ้พระเซลมาที่มันยืนตายเหรอ
เฮ้ยไม่ตายนะเว้ย